เก้าแบบ
ได้กินบ่น้อหมกเนี่ยบ่ได้กินเนี่ยแล้วที่จ้งไว้มื้ออื่นบ่พี่น้อง
ว่าแมนจงไว้ลูกนี่เพราะว่าเดี๋ยวไม่มกเดียว
อ๋อ
ลูกมักมกแล้วไม่
เพิ่นเอาแม่เพิ่นเอามาฝากลูกชายครับเนี่ยเพิ่นได้กล้าแก่คน
<laughs>
แต่มีวิธีการเนี่ยเขาเตี๋ย
มีคนไปไม่มีคนไปพุ่นจะคนบ่เนี่ย จะมีคนไปพุ่นจะคนบ่วันที่เก้าอ่ะ สมกรบุแล้ว
โอ้ไปอยู่ค่ะ กันไปนำไปอยู่
ฟังเจ็ด
อย่าลืมเด้อตำสมให้เด็ก
ครับโอ้แยกมามันบ่อืม
สวัสดีครับพี่น้อง
ศรีสะเกษเดือนมกราพ่อเพิ่นก็เลยเอามา
น้องเพิ่งลงมาจากรถครับ
อ๋อไม่ครับ
ก่อนมาเกิดพ่อเป็นอย่างเนาะมกรา
ว่าเป็นยังว่าเป็นยังครับดีดีเบอร์
โอ้ยยังเพิ่นกินมาแน่เมืองหนาเลยเนาะ
อ่า อ๋อ แม่สวัสดีครับ
กำลังคุยกับพี่น้องในไรอยู่
กำลังอะไรอยู่นะ
โอ้ขอโทษเอ๊ะกินข้าวหรือบ่เบ๊ เบิ่งไป
แม่มนกินหรือยัง
เนี่ย แม่มนป่า
เออ เออมันว่า
ก็จะเอาไก่แดงมาให้กินกับอาหารน้ำไม่กิน
เออ
มัน ตัวอย่างไก่
เออไก่แดงลองกินยำมื้อเช้า
กินหอดปลาแดกตัวบ่อยๆว่าเรากินหมดแล้วพี่น้องพี่รถกิน
นะ เราก็กินดิก็เหลืออยู่เนี่ยก็อิ่มก็เลย
อะไร ก็ไปกินหมกหน่อไม้นะเอาของไปไว้ก่อนไป
งั้นไหมเอาเพียงกันตาไหมแล้วลองครับเป็นอย่างก็เอาชุดใหญ่ขึ้นมา
แม่เนี่ย
งั้นไหมเมีย
เอาเพลงนี้มาลอง
ว่าไม่ไม่เฉพาะงั้นไหมเอาเพลงเพลงช้าแกนะครับชุดใหญ่เนี่ยเออ เรื่องไหมจำท่าได้บ่ล่ะ
จำได้
มีจมมาสั่น มีเบียร์กับจม
แล้ว กระดาษยุด เป็นได้เป็นอืม
แต่มันเป็นแสนมากกว่าไง ไปจมอยู่มันน่ะ
โอ้ยกินบวชปักต้องแล้ว ลูกนาเดียวมาฝาก
อ่า เอา
การเต้ยก็คือใส่ชุดเพชรเหมือนเต้ยลา มีทีมฟ้อนให้มันเป็น
เออ
อ่าเออคือโชว์คือโชว์ลำโชว์โชว์ลำเต้ยโชว์ลำเต้ยไปเลย
โชว์ลำเต้ยไปเลยเพราะว่าเราอย่าเพิ่งเอาอะไรไปขายว่ามัน
ก็ยังไม่มีคนยังไม่มีคน
กะ เบรกแรกอะคัดเพลงแนว อะไรล่ะเพลง เพลงแบบราคาเข้าไปคนไม่ได้หลายหรอกครับนั่นไปแต่ว่าคำเพลงกระแสกับไปช่วงกลาง
ให้มันเป็นให้มันเป็นเต้ยเต้ยก่อน
ๆแม่
หลังหลังจากการดาราลงกันเดี๋ยวไปลงแล้วแล้วจังเพิ่มมาเป็นดีเฮา
แล้วเราจะมาชั่วโมงที่สองคือสี่ถึงห้าทุ่ม
อ่า
หนึ่งชั่วโมง เราจะเริ่ม เย็นโช
เออ
เราถึงมาเริ่มเพลงโชว์ เริ่มเพลงโชว์เสร็จแล้วก็รันไปเลยหนึ่งชั่วโมงอ่ะมันจะไปถึงสักประมาณ
เออ
ประมาณนี้แหละ ต้าวหยองนี่แหละ
แต่
คอนเสิร์ตรอบแรกอ่ะมันเราจะมาจบที่ต้าวหยอง
แต่ แต่ขอเวลาเป๊ะเลยเด้จะจะจบช่วยนะเราต้องแจ้งเขาได้
อ่า พอถึง ต้าวหยองเดี๋ยวพี่เอกจับเวลาให้ถึง
เออ
ต้าวหยองเสร็จมันเหลือกี่เพลง
เมื่อ
จะรับผิดชอบเต้ยเลย
เออ
เต้ยเลยให้มันให้มันครบมันอีกเหลืออีกไม่กี่เพลง
แต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนไทยยากคือปีของหันเรื่อง
อะไรนะคะ
เนาะ
อันตอนเปลี่ยนท้ายมันจืดปีกายเนี่ยจืดเพราะว่ามันบ่มีเพลงขัด
ยี่หลี เมื่อกี้มันมีเอ็มดีเนาะ
คนมันเบื่อบ่สั้นกะ ให้ทางทีมเฮาน่ะ standby อี ดี เอ็ม ไว้
ก็มีเรียนอยู่แล้วมีเรียนใช้อยู่แล้ว
แมน ถ้าสิเพราะว่ามันเปลี่ยน mix ไงพ่อ
นั่น
มันจะมาใช้ mix ตัวเดียวกันไม่ได้ทีเนี้ยปัญหาว่ามันต้องสลับ phase สาย mix ก็เลยว่าต้องมีอี
เขามีอยู่แล้ว
ดี เอ็ม
เขามีอยู่แล้ว
ก็คือต้องบอกจันโคกไว้แต่ว่า อี ดี เอ็ม แบบเอาแบบอีสานหมอลำเขาดีกว่าไม่ต้องเอาแบบสตริงดอก <coughs> แมน
อ่าได้เดี๋ยวจะส่งส่งให้
อันนี้อีสานเขาแต่สนุกสนุกต่อไปเลย เพราะว่าเวทีเขามันเป็นเขาเขาเน้นเป็นลำวงบาเป็นแนวอีสาน เขาก็ต้องเอาเป็นแบบ อี ดี เอ็ม แบบอีสานเป็นแบบ
ชั่วโมงแรกชั่วโมงครึ่งเราจะ
อะไร
คือให้ได้ฟอน
เต้ยนะคะ
แมนให้มันได้ฟอน
เราจะเต้ย
ให้มันเป็นกลิ่นอายของเขาไปเลย
อาจจะมีเพลงช้าให้ต้องเมื่อยให้นิด นะ มันจะได้เต้ยอยู่สามครับ
งานบิ๊ก งานบิ๊กมันไม่เหนื่อยหรอกเลยก็ได้เบรกอีกตั้งสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเบรกดูเขาดอก
แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งจากสี่ทุ่มมาถึงห้าทุ่มเราจะเริ่มจากเพลงโชว์
ว่า
เราจะเริ่มจากเพลงโชว์มา
อ่าคือกินแซ่บเลยเนาะบาดนี้ เบิดไปแล้ว
มิ้นมิ้นคือ
เนี่ยอันนี้ตั้งแต่
เบิดเบิดไปแล้ว
นักดนตรีเรานะต้อง scope เวลาบนหัวสคริปต์ให้ว่า
เบิดไปแล้วถ้วยหนึง ของหวานเบิดไปแล้วถ้วยหนึงตอนนี้ยังอยู่สี่
ล็อกนี้คือช่วงเวลานี้ถึงนี่
แล้วเหลือจากเพลง
เออ
ทีนี้มันยังเนี่ย
ต้าวหยอง ไม่รู้ว่ามันจะเป็นกี่เพลง
บัวลอย โอ้ยบ่มีบวชกล้วย
ก็คือเป็นการเต้ยให้มันครบหนึ่งชั่วโมง
สิงคโปร์
จากเพลงโชว์มาถึง ต้าวหยองก็ชั่วโมง
สาคู
ห้าชั่วโมง
ไปกินสาคูเนาะ
ห้าถ้วยกินได้ซี่
อ่าโอเคตรงนี้แต่วันนี้พี่จะจัดการ
ให้พี่ถ้วยนึง
แล้วจากเที่ยงคืนไป จาก
สวัสดีค่ะแม่ไวสุพิสวัสดีค่ะแม่ทีมงานแม่
จากเที่ยงคืนไป
สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีทุก
ด้อมด้อมแมวเป้านะครับ
จากเที่ยงคืนไป
คนนะครับ
ด้อมทุกบ้านเด้อพี่น้อง
ก็จะเป็นเราอยู่จากตรงไหนเราจะมาเริ่มจากลาก่อน
บ่อ้วนสิไปใส่พี่น้องกันมาอ่านพาพี่ตั้นมากิน
ต่อมาต่อมาต่อมาจนจบ จนจบเพลงปิดเสร็จ ก็จะเต้ยก่อนเต้ยลาตรงนั้นมันใช้เวลาสามชั่วโมง
แต่ก็ดีอยู่มีเลขาดีค่ะคุณนัทวิ่งอย่างเดียวเอิ้นอย่างถึงด้าพร้อมกับพ้องกัน
มันใช้เวลาสามชั่วโมงการแสดงเรา
ดำเนื้อเป่าไปที่เศร้าเด้อวันที่เก้าไปย่อโซฟาออกมา ไปย่อโซฟา
ประมาณชั่วโมง
โอ้ยสอบ
มาไว้อัน
แล้ว
สิไปสอบแล้วเนาะไม่ผิดเนาะสลูกสิมาเนาะ
เอาเอาแกก็ไปได้เศร้า
แต่ที่จะ อาจจะเปิดทีเดให้
บ่จะไปถ่าลูกไหมล่ะเมียนเงี้ยไปถ่าลูกตี
อ่า
ไม่แขกแบบนี้มันเดี๋ยวพ่อ
ก็แม่นละเนาะบ่แม่นเงี้ยบ่แม่นแขกได้เจ้าภาพเบิดเด้อน่ะ
เรียนแบบหกโมงครึ่งเนี่ย
อืม
ต้องไปเมียนเงี้ยแต่มันยกโซฟาออกมาจัดมองให้พระนั่ง
หกโมงครึ่ง
โซฟาออกมาไว้ลงรถ
แม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูพาไป
ทุ่ม
สังสรรค์ก่อนวันที่แปดหนูลงเร็วอยู่
เต้ยลาเราสิบห้าเพลงมันสี่สิบนาทีได้ใช่ไหมสี่สิบนาทีได้ ยกละสี่สิบนาทีพี่จะทำเป็นยกละ
ขึ้นบ้านนี้มีหมอลำบ่พ่อ
ฮะ
นี่มีหมอลำบ่
เนี่ย
เอาขึ้นบ้านไหมเนาะ
ไปซุ่มมัน แม่แม่น่ะล้ำกันดี
<coughs>
ไปน้ำหมอลำหลายปีแล้วขนาดที่ล้ำได้ทุกคนอยู่นะ
ลองใส่กันพูละเพลงแต่
อืม สมมติเอาเลยผู้ใดเป็นนางเอกผู้ใดเป็น นางร้ายผู้ใดเป็นแม่พญา
อืม
ดอมแม่เป่าส่งตัวแทนมาสิเล่นเป็นตัวไหน
อืม
ครับจังโคราชส่งตัวแทนมาแต่เป็นตัวล้ำตัวไหน อ่า อ่า แก่งแฟมิลี่ บ้านแฟมิลี่ เป็นตัวไหน เล่นสมมุติเล่นกันเลยแล้ว
ลำสุเรียงนะพี่น้อง วันนี้แม่อุตสานะครับ
ดีนะครับสวัสดีนะครับทุกคน
มันใจแท้
เจ้ขุดมาหมดเลยเด้อพวกสาวพัวเพอนะ เพียงพวกเนี่ยขุดมาขุดมาเลยนั่นเลยนั่นแหละ
ไม่ได้
ฮะ บอบอบอ หมายถึงว่ามันเป็นเพลงที่เขาห้องน้ำห้องได้ไม่ป่ายังอยู่หนาฮันจ้ะ
ก็ได้อยู่แต่ว่าขันผู้ที่บอกอาจารย์เนี่ยมาเมื่อเนี่ยมันแก่เพลงมันบอกที่ว่า
อืม นั่นแหละ
แก่แล้วกับอาจารย์ยังที่มาซอยอยู่ที่ว่าอยู่มหาลัยน่ะ
คือหนึ่งเมลอนนะขาดไม่ได้เพลงพวกเนี้ยผู้สาวผัวเผลอ
ยายแหลม
จ้าแล้วการ เอิ้นอายในเดินยำเธอมีแห้งเพลงของเสียที่คนกระหลองน้ำได้ดีๆเนี่ยนะ
บ่มีหยังสร้างมา
เจ็บมันน่ะ
แม่ นั่นแหละ
เอ่อ
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเสียได้ไปร้องเรื่อง รักสลายดอกฝ่ายบานใจกิริบอกเพื่อนเพื่อนเนี่ยบอกบอกไว้รุ่นเขาสิร้องน้ำได้
คนภาคกลางก็รู้จัก
แม่
หัวหน้าได้ออกปะ
เอา
แล้วแต่พ่อ แล้วแต่พ่อเลย
ขนาดบอกเพื่อไปขอบคุณแขกพอ
เอาเอาไว้มือสุดท้ายก็ได้ตัวเนาะ
เนาะให้เราไว้มือสุดท้าย
แล้วก็คือเก้าแล้วเราออกมือสุดท้ายแล้วมือแรกเราไม่ออก
คือว่าแกเพลงแจกให้น้องร้องแจก
ใช่ยัง
แจกแจกกันนั่นน่ะ
ต้าของของต้าวหยองขอสองเพลงสองวันได้ไหม
เลิกแล้ว เนาะ
หมายถึงว่าอะไรยังไง
มือแรกแบบอาจจะค้นของใจมือที่สองอาจจะเป็นสาวสองไว้ในคอนเสิร์ตเนี่ยนะสลับโชว์
เพลงละวัน
ได้คือกันนะ
สลับเพลงเพลงนะบอ หมายถึงว่า เรื่องเขาเสี่ยวไปใส่เตยขัน
เรื่องคอนเสิร์ต
เมื่อเอาใส่เตยขันก็ได้
ไม่คอนเสิร์ตรอบแรกมันไปจบที่น้องให้น้องเต้นต่ออีกเพลงนึงก็ได้
เป็นสนุกต่ออีกหนึ่งเพลงกันบอก
เราจะต่อเราจะเอาออกไปต่ออยู่แล้ว
ได้
ให้มันครบเวลาไง
ว่าไม่อย่างดอกกระ กระเทยเตรียมวิกไปกระเทยอยากใส่วิกไปเต้นเพลงนี้
โอ้โอ้โอ้
เออ
ขาข้อ
เอาเต้นเดไปเต้นก็ได้ สาวบางโพน้ำเนยไปไหนแม่สาวบางโพมีมีโน้ตบ่ล่ะ แม่นี่สาวบางโพเป็นอีกเพลงหนึ่งครับเออ
บอกง่ายๆดอก ถ้าผู้เล่นเล่นยาก
แม่
ไป
เพลงพวกนี้แหละแม่
น้ำมีบ่ได้ เดินบ่ กำมีบ่ กำน้ำบ่เย็นบ่น้ำบ่เย็น
สาวบางโพพี่น้อง
เอ้าไอ้
เดี๋ยวฟ้าเหลือสี่สิบมันเจ๊
นี่
มันเปิดงานมั้ยเนี่ย